คุณ เอ อาร์ เอ็ม ลองดูนะคะ ก็เข้าเข้ามาคุยในห้องนี้กันก็ได้ค่ะ เราปฏิบัติไปแล้วก็คือ ติดขัดตรงไหนอะไรยังไงค่ะ ก็เข้ามาคุยกัน เพราะว่าหลักๆคนที่อยู่ในห้องนี้อย่างคุณทัพทิมก็ปฏิบัติมาเยอะ แล้วก็เก่งเรื่องคุณทัพทิมก็เก่งเรื่องของปริยัติด้วยเนาะ อ่านี่แหละคือเป็นครูที่ดีให้เราได้เลยก็คือทั้งการปฏิบัติและ ปริยัติและปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของพัดเนี่ยพัดได้ปฏิบัติ แต่ว่าปริยัติเนี่ยไม่ได้ <laughs> ได้บ้างนิดหน่อยไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรเงี้ยพอที่จะคุยกับคนได้ อย่างน้องหวานน้องหวานก็เรื่องของการปฏิบัติ คุณอนุรักษ์ก็ได้ทั้งปฏิบัติปริยัติอย่างเงี้ยเนาะอ่ะคุณเอ๋อย่างเงี้ยคือแต่ละคนก็มีมีภูมิธรรมของตัวเองเข้ามา แล้วก็คุยคุยกันตามตามสภาวะค่ะ อ่าเป็นสภาวะของการปฏิบัตินะคะ เราไม่เอา เราไม่เอาอิทธิเราไม่เอาเรื่องฤทธิ์เราไม่เอาเรื่องปาฏิหาริย์เราไม่เอาอะไรที่ไม่ใช่วิปัสสนา กรรมฐาน เราไม่เอาอะไรที่ไม่ใช่วิปัสสนาญาณ คือหมายความว่า จริตใครจะไปทางทางฤทธิ์ทางอภิญญาทางนู่นทางนี่ก็ก็ไปได้ค่ะ แต่ว่าทาง อย่างในห้องนี้